สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ความฝันของคุณจะเป็นจริงในไม่ช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ไม่กดข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค มาเช็คพลังงานกันก่อนเลย อะไรใดๆ ทำไมไพ่มันแบบ เอ๊ะ ไพ่มันแบบ เอ๊ะ โอเค เอา ขออภัยนะคะ ในความช้า พลังงานในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะใบแรกนะคะ Seven of Swords ใบที่2 Strength ใบที่3ค่ะ Eight of Wands เอ้ย ถูกแล้ว ใช่ใช่ หน้าไพ่แปลกไง ปกติจะเป็นรูปแบบพุ่งทะยาน เป็นไม้พุ่งเนาะ แล้วก็ใบที่4นะคะ Temperance แล้วก็ Eight of Swords โอ้ย 88 มานะจ๊ะ 88แล้วก็ Two of Pentacles King of Pentacles แล้วก็ Queen of Swords แล้วก็ Page of Cups นะคะ เอา อุ้ย1เหรียญจ้า มานะ 1เหรียญนางมานะจ๊ะ ต้องปลดล็อกให้ได้นะเนี่ย แล้วก็ Nine of Wands นะคะ ใต้สำรับนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีสิงห์ ราศีธนูเด่นมากนะจ๊ะวันนี้ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ดินพฤษภกันมังกร สรุปว่าครบทุกธาตุทุกราศี แต่ที่เด่นๆเนาะ ที่ขึ้นมาชัดๆก็คือจะมี Strength แล้วก็ Temperance นะคะ เป็นช่วงของมีความสับสนอยู่บ้าง สับสนหรือสงสัยหรืออะไรก็ตาม แล้วก็ อยู่ในช่วงของการที่กำลังปรับสมดุลมากๆปรับสมดุลพลังงาน แล้วเฟิร์สคิดว่าตัวคุณนะทำเขาเรียกอะไรจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งมากมีความแบบ มีความถึกอ่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือแบบเนี่ย strength ขึ้นมา มีความเฉิดฉาย มีความถึก พร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้า เรื่องงานคือไฟแรง ชัดเจน เด็ดขาด มั่นคง เรื่องของสภาวะอารมณ์เนาะ บางคนก็อยู่ในช่วงที่ นิ่งแล้วแต่ก็ยังเฟิร์สเหมือนยังเห็นบางพลังงานที่ยังแบบยังมีติดกับดักอยู่บ้างนะคะ ในแบบภาพลวงตาภาพมายาหรืออะไรก็ตามเนาะมันมีความกังวลเกิดขึ้น หรือว่าการติดการพันธนาการตัวเองไว้จากความคิดนั่นแหละ ความคิดหรือความกังวลไปก่อนกังวลอนาคตหรือว่า เหมือนเป็น feel อามืด8ด้านเนาะตามไพ่เลย8ดาบ8ด้าน feel นั้นเห็นไหมเอาผ้าปิดตามาปิดตัวเอง เอาความคิดตัวเองมาขังตัวเองไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามเนาะ ทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็จะกระจ่างขึ้นขอให้คุณปรับ balance ให้ดีๆ สมมติว่าแค่เรารู้ว่าเรากังวลใช่ไหมเรากังวลเราเครียดมากๆ หรือว่าเราหาทางออกไม่ได้ค่ะ เราก็จะมีวิธีผ่อนคลายแต่ละคนก็จะมีวิธีผ่อนคลายเป็นของตัวเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เฟิร์สแนะนำก็คือทำสมาธิทุกคนมันจะช่วยแบบได้ไวนะในความรู้สึกของเฟิร์สเนาะช่วงที่เฟิร์สกังวลมีช่วงหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตามอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะแล้วก็เอ้ยกังวลเกินไปแหละทั้งที่มันอนาคตมันยังมาไม่ถึงอะนั้นณปัจจุบันก็ยังมีข้าวกินมีอะไรแบบเนี้ย เราก็ไปกังวลกังวลด้วยจะจ่ายทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่าไฟหนูนี่นั่นต่างๆนานาไป แล้วทีเนี้ยก็ทำสมาธิพอทำสมาธิเสร็จเหมือนแบบ vibration เราอะคลื่นความถี่เราอะค่ะพลังงานเรามันแบบมันปรับได้นิ่งขึ้นอะจากที่มันแปรปรวนอะทุกคนเราค่อยๆดูลมหายใจไปเรื่อยๆอะแต่บางทีก็ขี้เกียจเนาะมันยากที่จะแบบดึงใจตัวเองอะช่วงแรกๆมันจะแบบ ไม่อยากจะนั่งเลยเนี่ยแต่เมื่อไหร่ที่ฝืนปุ๊บพอนั่งปุ๊บรู้สึกดีตลอดตลอดแล้วก็บอกตัวเองตลอดว่าทำไมไม่ทำตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะเนี่ยแล้วมันก็จะมีความวุ่นวายสับสนเดี๋ยวก็ไปหลงนู่นหลงนี่ฟุ้งนู่นฟุ้งนี่อะไรเงี้ยค่ะก็ค่อยๆดึงกลับมาเนี่ยไพ่ขึ้นความสมดุลเยอะมากเลยนะนี่มี Two of Pentacles แล้วก็ Temperance เป็นช่วงของการประเมินสถานการณ์ช่วงของการปรับสมดุล Energy น่าจะมีความแบบขึ้นขึ้นลงลงพอสมควรเฟอรู้สึกว่าบางพลังงานที่เข้ามาฟังเนี่ยคืออาจจะ control ยากแต่ว่าคุณจัดการได้นะดูจากหน้าตาดูจากสีหน้าตามีความมั่นใจมากนะตอนนี้หลายๆคนนะคะทำตามสัญชาตญาณตัวเองแล้วก็แบบเป็นอิสระมากขึ้นรู้สึกว่า ช่วงนี้อาจจะมีความแบบใช้อารมณ์เขาไม่ใช่ใช้อารมณ์สิใช้ความรู้สึกนำใช้ความรู้สึกนำแต่ก็มีความชัดเจนอยู่ในนั้นนะคะมีความที่แบบหนักแน่นมั่นคงนิ่งอยู่ในนั้นนะคะเพราะว่ามี King of Pentacles ขึ้นมาหลายๆคนอาจจะแบบเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะที่มีความแบบมั่งคั่งมีความแบบ นิ่งแล้วอะคงที่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ จากสภาวะอารมณ์จากเหตุการณ์ที่เจอมา แต่ก็ยังมีบางพลังงานที่มี Eight of Swords ขึ้นมานะ Seven of Swords Eight of Swords มีดาบขึ้นมา แต่ว่ามันหายห่วงค่ะ อยู่ในช่วงของการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ แล้วซึ่งตอนเนี้ยหลายๆคนก็คือ มีการรู้ตัว รู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วอ้อมีนี่ด้วย Ace of Pentacles นะคะ ก็เป็นพลังงานของโชคลาภของขวัญหลายๆคนอาจจะเพิ่งได้รับพร ได้รับโอกาส ได้รับข่าวดี ได้รับของขวัญมาก็เป็นได้ มันก็เลยคลายความกังวล คลายความสับสนเหล่านี้นะคะ ไพ่บอกว่าให้วางใจนะ ถ้าเกิดว่าใครยังมีพลังงาน2ใบนี้อยู่นะคะ เหมือนแบบวางใจนะอะไรเงี้ย ปล่อยวางนะ บางเรื่องอ่ะแบบไม่ต้องแบบเก็บมาคิดเยอะอะไรมากมาย เดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายในที่สุดทุกอย่างมันจะแบบเป็นไปได้ด้วยดีอะทุกคน ถ้ายิ่งไปกังวลมันจะยิ่งเกิดขึ้นนะ ในสิ่งที่เธอกังวล เนี่ย มีไพ่ มี Queen of Swords ขึ้นมาแบบจ้องหน้าจ้องตาแล้วว่า เฮ้ย บางทีบางเรื่องแบบเธอวางใจสิ เธอไม่ต้องไปฝืน เธอไม่ต้องไปแบบควบคุมอะไร ถ้ามัน control อะไรไม่ได้ก็ปล่อยค่ะ ปล่อย flow เต้นรำระบำไปกับเหรียญ2เหรียญนี้แบบนี้เลย Two of Pentacles คอยแบบ balance ให้ดีๆ ฝั่งนี้ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความฝันในเรื่องใดที่กำลังจะกลายเป็นจริง เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่อะไรดี เฟิร์สขอเก็บไพ่สำหรับนี้ก่อนละกัน จริงๆมันก็จะเป็น feel ไพ่เล่าเรื่องแหละ คือได้ แบบเวลานั่งสมาธิก็จะได้หัวข้อมาแบบแปลกๆนะคะทุกคน หัวข้อมันจะค่อนข้างแปลกนิดนึง เอ้า อะไรของฉันเนี่ย งงมาก อ๋อ ถูกละ ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริงในเรื่องใด เดี๋ยวขอเก็บนี้ก่อน หรือไพ่กำลังจะบอกอะไรกับทุกๆคนก็ได้เนาะ ให้ไพ่เล่าไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle แนะนำกัน 5เหรียญหรอ มีใครเจอปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่บ้างไหมคะ เฟิร์สคิดว่า จะปลดล็อกนะ จะได้ปลดล็อกเรื่องนี้นะเนี่ย Temperance มาอีกแล้ว โอ้โอ จริงๆ เฟิร์สรู้สึกว่ามันมีคำหนึ่งขึ้นมาเนาะ เหมือนจะต้องทำงานกับภายในนะแล้วก็ปรับสมดุลเรื่องของภายในเรื่องภายในที่ว่าก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเวลาที่ เขาเรียกอะไรอะโลกภายในเราดีอะภายนอกก็จะดีตามสมมุติว่าถ้าตอนนี้จิตใจเราความรู้สึกเราอารมณ์เรามันว้าวุ่นมันแปรปรวนไปหมดสถานการณ์ภายนอกก็เช่นกันอย่างเช่นอะภายในเราขาดแคลนใช่ไหมในเรื่องของเงินก็ได้หรือว่าความอยากได้ความทะยานอยากความอยากมีความแบบอะไรแบบเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเรารอคอยเราอยากอยู่ตลอดเวลามันก็จะทำให้สิ่งที่มันกำลังจะเข้ามาหรือความฝันของเราหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำมันก็จะยิ่งไกลออกไปแต่เมื่อไหร่ที่เราแบบ balance สมดุลในตรงเนี้ยนะคะเรา balance ในสมดุลในเรื่องของโลกภายในของเราเคลียร์ที่ใจเราอะแล้วก็พอเคลียร์ใจเราใช่ไหมพอใจเราเหมือน อารมณ์ความรู้สึกของเรามันคงที่ปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขับเคลื่อนเองตัวเราก็อยากจะรู้สึกลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะรู้สึกว่าลุกขึ้นมาแบบมันเหมือนจะมีแรงอะจากที่หมดไฟจากที่แบบโอ๊ยไม่รู้จะเอายังไงต่อจะหาทางออกตรงนี้ยังไงอะไรยังไงพอเหมือนเรื่องของความรู้สึกของเรามันสมดุลเราเริ่มรู้ตัวและว่าเรากังวลและเราเครียดและเราอยากและอะไรเงี้ยเรารู้ตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับอาการหรือว่าสภาวะนั้นๆนะคะมันจะค่อยๆเปลี่ยนเอง พอภายในเราเปลี่ยนใช่ไหมภายนอกก็จะเปลี่ยนตามอย่างเช่น สมมุติเรากำลังห่อเหี่ยวอยู่อะแล้วเราแบบปล่อยละเลยไปหาสิ่งภายนอกมาทดแทนโดยที่เราไม่ได้อยู่กับมันจริงๆไม่ได้อยู่กับอารมณ์ความรู้สึกนั้นๆจริงๆอะมันก็ยังแก้ไม่ได้ตรงจุดแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่กับมันจริงๆสมมติอะตอนเนี้ยเอ้ยเราห่อเหี่ยวใช่ไหมอะเราเฝ้าดูเลยเฝ้าดูโดยที่ไม่ตัดสินเลยไอ้ความห่อเหี่ยวเนี้ยมันมาจากไหนเป็นเพราะอะไร หาคำตอบได้มันเดี๋ยวมันจะเจอคำตอบได้ด้วยตัวเองอ่ะอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะเฟิร์สคิดว่าจะได้คำตอบดีที่สุดการทำสมาธิก็ได้ค่ะ มันถือว่าเป็นการได้ปรับคลื่นพลังงานของเราด้วย แล้วก็ The Emperor โอ้ อุ๊ยอุ๊ยออกมาแล้วเมื่อกี้เห็น Wheel of Fortune แต่ว่า ไม่เอา อุ๊ยว้าย The Sun จ้าทุกคน Sunshine มาแล้วนะคะความสดใสความสุข รังสีแห่งความอบอุ่นแสงสว่างไม่ว่าก่อนหน้านี้จะทุลักทุเลในเรื่องใดก็ตามนะคะพลัง The Sun ขึ้นมาแล้วรับกันไปเลยEnergy ของความมั่นคงของความหนักแน่นของ power ของบารมีคือ support มากไม่ว่าจะเป็น Temperance ความสมดุลแล้วก็ รังสีของ The Sun ใช่ไหมเดี๋ยวเฟิร์สขอแบบขอขยาย ความนิดนึง แสดงถึงความสุขที่เกิดขึ้นเฟิร์สรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ถ้ารู้สึกว่ามันห่อเหี่ยวหรือว่าทุกข์ใจหรือว่าเศร้าหรือว่าเครียดวิตกกังวลหรืออะไรก็ตามอ่ะมันจะมี เหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกใจฟูใจชื้นขึ้นมากขึ้นนะคะหรือว่า ถ้าเหตุการณ์มันรู้สึกว่ามันทุลักทุเลก่อนหน้าเนี่ยเฟิร์สรู้สึกว่า คุณจะได้พบแสงสว่างเหมือนจะมีแบบเขาเรียกอะไรพลังบุญมันเปล่งประกายอ่ะจะมีแสงสว่างมานำทางนะคะก็คือในช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าอยากที่จะทำอะไรอะไรเงี้ยก็คือทำไปเลยแบบอยากจะสร้างอะไรอยากจะเปล่งเขาเรียกอะไรอะ ทำอะไรที่แบบมันเป็นเพียวๆอ่ะทำแบบเพียวแบบเปิดเผยไปเลยอะไรเงี้ยไม่ปิดบังแบบมีความบริสุทธิ์ใจก็จะช่วยเสริมด้วยแล้วก็ทำสมาธิอ่ะThe Sun ยิ่งเสริมเข้าไปอีกนะคะยิ่งมีพลังบวกมากเท่าไหร่ยิ่งเฉิดฉายมากเท่านั้นนะคะอันนี้เหมือนจะเป็น energy ที่มาช่วยเสริมเรื่องของ พลังงานบวก พลังงานบวก energy ดีๆความ fulfill ยินดีด้วยนะคะทุกคน Four of Cups นะคะนี่ไงการทำสมาธิเห็นไหมเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูเนาะถ้าเกิดว่าเนี่ยมีพลังงาน The Sun น่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเรื่องของการปฏิบัติทำสมาธิถ้าแบบใครแบบไม่สะดวกอะไรยังไงมันเหมือนจะมีทำสวดมนต์ก็ได้ใช่ไหมทำสมาธิแต่ทำสมาธิมันเป็นสากลน่ะซึ่งแบบ ทั่วโลกเขาทำพูดต้องพูดทั่วโลกเนาะทั่วโลกทำสมาธิเพื่อพลังงานเนี่ยแหละบางคนใช้ทำสมาธิเพื่อกดแรงใช้กดแรงดึงดูด การ manifest อะไรเงี้ยคือมันจะดีมากมันจะรักษา vibration ของเราเวลาไหนที่เรารู้สึกสับสนเนี่ยเราไม่ต้องไปแบบเขาเรียกอะไรไม่ต้องไปเข่งไม่ต้องไปเข้มกับการทำสมาธิเลยค่ะถ้าสมมติผู้เริ่มต้นใช่ไหมก็เริ่มตั้งแต่5นาที10นาทีแล้วแบบคือเฟิร์สเจอกับตัวเนาะเมื่อก่อนเฟิร์สไม่ได้นั่งนะเฟิร์สนั่งไม่ได้เลยเฟิร์สเป็นเหมือนหลายๆคนเลยที่นั่งไม่ได้ฟุ้งซ่านจะมีคำนี้ขึ้นมาเหน็บกินอะไรเอ่ยใดข้ออ้างสารพัดสารเพ แต่แบบพอถึงเวลามันจะรู้สึกว่าข้างในเนี่ยมันต้องแล้วแหละ แล้วเฟิร์สก็เลยแบบ ไม่ได้บังคับตัวเองมากมายเท่าไหร่นะเฟิร์สเริ่มจากการนอนสมาธิก่อนการดูลมหายใจแล้วก็ตอนแรกก็ไปกำหนดลมหายใจ get ไหมทุกคนกำหนดลมหายใจยังไงก็คือ ไปหายแบบมันคือลมหายใจเฟิร์สสั้นเฟิร์สเป็นคนแบบเหมือนแบบมี ปัญหาช่วงปอดหรืออะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆเฟิร์สคิดว่านะ แล้วก็ไปลมคนลมหายใจสั้นปุ๊บแล้วทีเนี้ยเราก็ไปกำหนดให้มันยาวกำหนดอยู่งั้นนะพักใหญ่อะแล้วก็นอนสมาธิไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็เริ่ม up ขึ้นมานั่งพิงโซฟานั่งพิงเก้าอี้นั่งแบบสบายๆไปเรื่อยๆทุกคน5นาที10นาทีมันจะ up มันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเองอะเราดูลมหายใจไปแบบไม่ต้องสังเกตนะพอเฟิร์สแบบพอเริ่มทำไปทำมาเนาะเหมือนเราก็แบบไปแล้วก็ไปฟังมาอ้าวมันไม่ต้องกำหนดเนาะว่าสั้นหรือยาวลมหายใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเวลาฟุ้งปุ๊บอะทุกคนมันห้ามความฟุ้งไม่ได้เราไม่ต้องไปกดความคิดว่าเฮ้ยห้ามคิดห้ามฟุ้งอย่าฟุ้งอะไรเงี้ย มันจะฟุ้งก็คือมันฟุ้งนะคะพอฟุ้งปุ๊บเฮ้ยรู้ตัวแล้วอุ๊ยจิตเราความคิดเราคิดไปนู่นนี่และไปวางแผนงานและไปนึกถึงคนนั้นคนนี้ไปนึกถึงนู่นนี่นั่นพอรู้ตัวปุ๊บดึงกลับมาที่ลมหายใจ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำสมาธิก็ทำได้ค่ะ สามารถทำในทุกๆอิริยาบถเลยในการฝึกจิตนะทำให้จิตเราสามารถพัฒนาได้ด้วย ได้ไหวด้วย แล้วเวลาที่จิตเราแกร่งอะอะไรก็ไม่สามารถทำเราได้ ปัญหาต่างๆก็มิสามารถทำอะไรเราได้ทุกคน มันจะเป็นความสบายใจข้างในใจอะนะคะ อันนี้สั้นๆละกันสรุปสั้นๆเดี๋ยวยาวทุกคนจะเบื่อ อ่ะต่อดูซิ ความฝันอะไรที่กำลังจะกลายเป็นจริง ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริงในไม่ช้าในเรื่องอะไรโอ้ย The World มาอีกแล้ว เห็นไหมว่านาง support ยิ่ง นาง support ยิ่งกว่า The Sun The World มันสิ้นสุดแล้วค่ะ สิ้นสุดแล้ว เหมือนคุณเหนื่อยมาเยอะแล้ว คุณเจอมาเยอะแล้วนะคะ มันถึงเวลาที่อาจจะบางคนอาจจะต้องเริ่มสร้าง อุ๊ย ผมขออภัยค่ะ แบบเริ่มสร้าง เริ่มทำนู่นทำนี่ ถึงเวลาที่คุณจะเฉิดฉายแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะโชว์ศักยภาพ แสดงศักยภาพ แสดงความงดงาม แสดงแบบ ตัวตนของคุณอะขึ้นมาเฟิร์สจะบอกเลยว่า ทุกคนมีความ shine ทุกคนมีความแบบ มีความเปล่งประกายในแบบของตนเองอะมีเอกลักษณ์เฉพาะตน มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่เท่าเทียมกัน แต่ที่บางคนแบบมันเหมือนแบบมันมีบางสิ่งบางอย่างเนาะเรื่องของความกลัว หรือ ความเชื่อเดิมๆจากแบบ ตั้งแต่เราเกิดมาว่าเอ้ยเราแบบไม่สามารถสำเร็จได้ เราต้องดิ้นรนเท่านั้นนะ เราต้องเหนื่อยหาเงินทุกวันอะไรเงี้ย อะไรแบบบางทีมันเป็นความเชื่อที่ผิดอะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบไม่ใช่สายแบบนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรอะไปทำงานปุ๊บมันก็จะรู้สึกเบื่อแต่เฟิร์ส พูดแล้วงงเนาะเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน เฟิร์สขอแชร์ ยกตัวอย่างของเฟิร์สละกัน เฟิร์สทำงานที่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบถ้าเป็นงานประจำอะเฟิร์สจะเบื่อไวมาก มันเหมือนแบบเป็นคนที่รักอิสระแบบสุดโต่งมากอะไรอย่างเงี้ย เลยแบบคือก่อนหน้าเนี่ยหาเส้นทางของตัวเองไม่ได้สักทีจนเนี่ยมาเจอการอ่านไพ่เนี่ยแหละเหมือนเริ่มเข้าเส้นทางเราก็เริ่มทำสมาธิจริงจังแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตเฟิร์สเริ่มเนี่ยตอนจากที่เรามองไม่เห็นว่าเราจะไปยังไงต่อกับชีวิตดีอะ เราแบบคือตอนแรกมันมืดไปหมดเลยนะรู้สึกว่าอนาคตอะเป็นภาพสีดำอะเอ้ยอนาคตจะเป็นยังไงวะเนี่ยแต่ตอนนี้ทุกคนเชื่อไหมจากที่เฟิร์สปฏิบัติทำสมาธิมาเรื่อยๆอะมันมีแสงสว่างนำทางเราเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตของเรามากขึ้นแล้วรวมถึงการที่เรากลับมารักตัวเองกลับมาโฟกัสตัวเองจริงๆด้วยนะ ออกกำลังกายเอ่ยทำสมาธิเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรที่คิดว่าดีกับตัวเราอะพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ย มันจะเสริมมากๆเลยแล้วเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคือแบบมีความเป็นผู้นำมีความเป็นนู่นนี่นั่นอยู่แล้วมีไพ่ King มีไพ่ King ขึ้นมาแล้วเนี่ย King จะกลายมาเป็นอุ๊ยไฟดับเลยขออภัยค่ะ King จะกลายมาเป็น The Emperor นะจ๊ะมันจะมีการ transformation ตัวเองก็ได้แล้วก็ The World เป็น สัญลักษณ์เป็นไพ่พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความสมบูรณ์พูนพร้อม เป็นจุดสิ้นสุดของวิบากกรรมเก่าหรือสิ่งต่างๆ everything jingle bell อาจจะพูดงงๆบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเฟิร์สแบบ อธิบายบางทีก็แบบ อยากจะ อยากจะอธิบายให้มันแบบ อุ๊ย เห็นไหม เห็นไหม 10 ดาบขึ้นมาจ้ะ ไม่ได้น่ากลัว เฟิร์สพูดเลยว่ามันจบแล้วจ้ะ เฟิร์สคิดว่าทุกคนที่เข้ามาดูน่าจะเจอหนักกันพอสมควรก่อนหน้านี้ ไม่รู้เจออะไรกันมา ก็มาเล่าใต้คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ เฟิร์สคิดว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ มันเป็นช่วงที่เริ่มแล้วอะ เริ่มแบบหลายๆคนน่าจะแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ได้อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีความ positive มากขึ้น เรื่องเขาเรียกอะไรอะ คน toxic หรือว่าปัญหาต่างๆ มันเริ่มแบบ มันเริ่มไม่มีอ่ะ คุณเริ่มไม่เจออ่ะ แต่ถ้าเจอก็คือคุณจัดการได้อ่ะ feel นั้นอ่ะ ว้าว Three of Cups นะคะ เห็นไหม เจอแต่กัลยาณมิตร เจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอเพื่อน เจอ community นะคะ ที่เข้ามา support ก็ได้ มีการเฉลิมฉลองก็ได้ 8 ไม้เท้า อะไรอีกคะ King of Cup ว้าว ที่สุดละ ความสุข ความสุข ความแบบ เบอร์ใหญ่ เบอร์แรง เบอร์โต แล้วก็ Queen of Cup อุ๊ย มีพลังงานคู่ขึ้นมาด้วย คืออะไรอ่ะ ฉันงงนะเนี่ย เนี่ย Queen of Cup กับ King of Cup The Emperor อีก เฟิร์สคิดว่าหลายๆคน สมมุติว่าใครที่กำลังแบบ เหมือนกำลังที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ จากที่เคยพลาดไป เคยแบบอะไรไปอ่ะ เดี๋ยวคุณจะมีทาง ก็ลองดูว่านะปัจจุบันเนี้ย สมมุตินะ สมมุติว่าคุณกำลังที่จะสร้างสรรค์ชีวิตคุณ กำลังที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเริ่มเส้นทางของคุณจะไปทางไหนอะค่ะ ขอให้มั่นใจ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ ทำในสิ่งที่ทำได้ก่อนในปัจจุบัน สมมุติอะเรื่องของทรัพย์ เรื่องของอะไรมันยังไม่มาใช่ไหม เราก็ลองดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง หาข้อมูลเดี๋ยวนี้ข้อมูลใน YouTube ใน Google มีมากมายนะคะ แล้วโทรศัพท์เราก็ใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ บางคนอาจจะแบบ เริ่มทำคลิปช่อง YouTube อะไรเงี้ย ก็มันก็จะมีช่วงเริ่มต้นก็คือเราก็ต้องจดไว้ก่อนนะ อย่างเช่นอ่านไพ่อะไรเงี้ย เฟิร์สคิดว่าน่าจะมีพ่อหมอแม่หมอเข้ามาด้วยเนาะ ที่เข้ามาดูอะไรเงี้ย หรือว่ากำลังสนใจเรื่องศาสตร์การอ่านไพ่กันอะไรเงี้ย แล้วเงินสร้างรายได้สร้างเขาเรียกอะไร การสร้างรายได้จาก YouTube มันก็เริ่มแบบ เฟิร์สคิดว่ามันโอเคนะ ถ้าเกิดว่าเราทำประจำอะ แล้วตอนแรกเราอาจจะยังจับทางไม่ถูกหรอก ก้าวแรกมันดูยากเสมอ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม แต่พอได้เริ่มแล้วเรื่อยๆทุกคนแล้วเราทำไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอมีวินัยอ่ะมันจะจับทางถูกเองนะคะแล้วก็เนี่ยจากพลังงานหน้าไพ่อ่ะเฟิร์สคิดว่า ต่อจากนี้ไปอ่ะมันจะมีเขาเรียกอะไร มีแสงสว่างมานำทางไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามอ่ะนะคะแล้วก็ให้รักษาพลังงานThe Sun The World ไว้ทำสมาธิเพื่อรักษาคลื่นความถี่ของคุณ vibration ของคุณ นะคะ ปรับสมดุลพลังงานเรื่องของอารมณ์อะไรเงี้ยให้ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็อาจจะงงๆนิดนึงเนาะเมื่อวานไม่ได้มาวันหนึ่งไม่รู้ว่ามีใครคิดถึงฉันหรือเปล่า นะจ๊ะ <laughs> มีความ อ่ะเฟิร์สขอเป็นคำแนะนำจาก Oracle นะคะทุกคน มาดูซิว่า Oracle อยากจะบอกอะไรกับทุกคน ให้ Oracle อยากจะแนะนำอะไรกับทุกคนคะ Take stock of your achievement นะคะ ชึบ แล้วก็ have patience Take the opportunity Relax Speak your truth สักครู่นะจ๊ะ ใบแรกนะคะ เขาบอกประมาณว่า คุณได้ผ่านอะไรมามากมายแล้วเหมือนแบบถึงเวลาที่คุณจะต้องมาแบบเขาเรียกอะไรถึงเวลาที่จะเอาประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมาสร้างสรรค์ชีวิตคุณ ในแบบฉบับของคุณความสวยงามความเป็นเอกลักษณ์หรือว่าประสบการณ์ตรงนั้นน่ะได้สอนอะไรคุณมามากมายคุณแบบเหมือนให้กำลังใจตัวเองให้คุณให้กำลังใจตัวเองชมตัวเองอ่อนโยนกับตัวเอง feel นั้นนะคะแล้วก็ have patience ก็คือมีความเพียรพยายามมีความอดทนแล้วก็แบบไปข้างหน้าแล้วก็ take the opportunity ไปที่34นะคะใช้โอกาส ใบนี้เขาบอกว่าโอกาสมาถึงแล้วอุ้ยทุกคน ไพ่ตรงกับทาโร่เมื่อกี้เลยที่เปิด The Sun เฟิร์สคิดว่าเนี่ยจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะถ้ารู้สึกเหนื่อยก็ให้พักผ่อนบ้าง พักผ่อน relax ไปอยู่กับธรรมชาติใช้เวลาผ่อนคลายอย่ากดดันตัวเองจนมากเกินไปนะคะแล้วก็ให้ขอบคุณเนาะเหมือนแบบอันเนี้ยก็คือเหมือน เฟิร์สจด keyword ไว้ว่าแบบเหมือนคุณผ่านอะไรมามากมายแล้วลองย้อนมองกลับไปสิแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองแบบให้ภูมิใจกับตัวเองเถอะอะไร feel นั้นนะในความเข้าใจของเฟิร์สอะเหมือนแบบจงภูมิใจเถอะที่แบบผ่านอะไรมาได้ขนาดนี้อะแล้วก็แบบให้กำลังใจตัวเองแบบยิ้มกอดตัวเองแล้วก็แบบชื่นชมตัวเองอะไร feel นั้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต่อจากนี้ไปก็คือทำด้วยความเพียรพยายามถึงแม้ว่าจะเป็นก้าวแรกมันดูยากก็ตามนะคะแล้วโอกาสก็มาแล้วถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรจนเกินไปแล้วก็ใบที่ 24 speak your truth หรอ การพูดความจริงหรอ ใบเนี้ยเฟิร์สยังไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเฟิร์สขอดูแป๊บนึง อ่ะ เท่าที่เฟิร์สตีความละกัน ที่เฟิร์สเข้าใจก็คือเหมือนแบบเหมือนเงียบ แล้วก็ฟังเสียงภายใน ฟังความจริงของคุณอะความจริงที่ภายใน อย่างเช่นอะความรู้สึกก็ได้นะ ความรู้สึกจริงๆของคุณตอนนี้เป็นยังไง ฉันต้องการอะไร ความจริงแล้ว ฉันต้องการอะไร เนี่ยอยากแบบมีเป้าหมายอะไร ต้องตั้งใจจะทำอะไร หรือว่าเนี่ยฟังเสียงภายในของตนเองก็ได้ค่ะ ก็จะได้พบคำตอบนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ ไพ่ที่กำลังจะสื่อกับคุณ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจกับทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย